กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นจี้ไอเทมเครื่องรางสุดฮิตมีอัพออนไนระดับ top ด้วยนะครับผมเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับผมมันจะมีจี้อะไรเข้ามาใหม่ให้เราเลือกหากันบ้าง ก็จะมีทั้งหมดนะครับผมอยู่สี่จี้ด้วยกันนะครับผมจี้แรกก็จะเป็นจี้ปืนฉลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนฉลามตัวนี้เป็นสีชมพูนะงับนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตบยานแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะกักขังฟองสบู่แล้วก็ใจค่าไปทางเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งเมื่อถูกปล่อยออกมานะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกพื้นที่ของฉันนะครับผมก็จะทำลายลูกเต๋าเนาะสอง turn นะครับผมอัตราการทำลายลูกเต๋าก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรน้อย น้อยสุดๆนะครับผมจี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจี้โดรนกักขังดีเจนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเติมตามนะครับผมบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผลแล้วก็นะครับผมเมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันเพิ่มความเป็นทางสองเท่าแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้ภายในแถว แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันใน turn ของตัวเองนะครับผมมีโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่จะกักขังศัตรูไว้ในคุกนะครับผมศัตรูต้องยืนอยู่ในแถวที่เราตกนั้นด้วย อืม ความสามารถเก่ามากเลยอะแต่ไม่มีกักขังนะ แล้วก็มันดีอย่างหนึ่งก็คือกักขังมันจะ combo คอมจอยกับความสามารถในการตกพื้นที่แล้วเมื่อคูณสองนี่สิ เชื่อว่าเยี่ยมไปเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นไม้กุหลาบต้องสาปนะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะจะเข้ามาทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เรียกศัตรูมาแลนด์มาร์คนั้นแบบสุ่มหนึ่งท่านนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามเกิดคำเตือน victory ต้องมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะกักขังศัตรูหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดว่าใครมีบัตรเชิญปาร์ตี้กุหลาบต้องสาปอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องหาก็ได้เนาะเพราะว่า กันวิกมันมีได้ทั่วไปนะครับผมในออฟ หรือเปล่านะ ที่สุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นลูกบอลดิสโก้แม่เหล็กนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะย้ายไปยังพื้นที่อุโมงค์หรือว่าพื้นที่พิเศษใดก็ได้ แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโดยตรงนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะดึงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับผม ดึงก็คือแม่เหล็กปะดูดแม่เหล็กปะอ๋อโอเคแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการตกหลุมดำของฮะ <laughs> เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการติดตั้งหลุมดำมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับหลุมดำเฮ้ยยังใช้อยู่เหรอ ความสามารถหลุมดำ ลุงยังใช้ความสามารถหลุมดำอยู่ถ้าเกิดว่าลุงเจอบอลดิสโก้แม่เหล็กอ่ะลุงก็จะใช้ความสามารถหลุมดำไม่ได้ลุงก็เลยจะต้องหาน้องโดรนนะครับผมเพื่อมากักขังศัตรูไว้ในคุกเนาะความสามารถในการสลับหลุมดำของเขาก็จะไม่ติดอื มเล่นเดทก็จบไม่สนหรอกว่าลูกใครนะครับผมเดทเดินผ่านก็ตายกันหมดแล้วทำไมลุงไม่หาเดทนะ เขาว่าลุงรอน้องโครอยู่หรือเปล่า วิธีการหานะครับผมเฮ้ยอีโมจิมาอีกแล้ว อีโมจิตาบวกปักจูอันนี้อีโมจิตาบาวปักจูแล้วก็อีโมจิเงินนะครับผม อ่าเรามาดูกันกันก่อนดีกว่านะครับผมกับการหาแชมเปญปาร์ตี้ทั้งหมดห้าชิ้นนะครับผมเราเอามาแลกจี้ที่มาใหม่ทั้งหมด สามจี้เหรออ้าว จี้สุดท้ายหายไปไหนจี้อะไรหายไปครับจี้อะไรหายไปครับ ถูกต้องนะครับผมน้องฉลามนั้นอยู่ตรงนี้เป็นของรางวัลพิเศษนะครับผมการล็อกอินเทศกาลสงกรานต์บ้านเรานะครับผมหยอกเย้ากันแบบไทยๆโดยการ เอาน้ำใส่น้ำแข็งแล้วก็ราดนะครับผมเย็นชุ่มฉ่ำเนาะแต่ระวังน้ำแข็งจะติดไปด้วยนะครับผมเดี๋ยว หัวเขาแตกเนาะอ่านี่ต้องระวังไปด้วยนะครับผมสะสมหยดน้ำเพื่อนรักนะครับผมทั้งหมดสิบอันรับสูงสุดไปเลยนะครับผม สองพัน เพชรส่วนใครนะครับผมต้องการแค่ปืนฉีดน้ำก็สะสมแค่แปดอันนะครับผมก็จะได้ปืนฉีดน้ำครอบครองได้เลยหกอันก็ได้ อัญมณีสามเหลี่ยมบวกห้าทุกสถานะแล้วก็สี่อันได้ตัวแปรรูปที่แม่นยำนะครับผมสองอันได้ลูกอมดาวห้าสิบแล้วก็หนึ่งอันได้หินเพชรเฮ้ยคิดถึงลูกอมดาวอีเวนต์ลูกอมดาวเมื่อไหร่จะมานะ ที่อื่นที่กลับมานะครับผมก็เอาแชมเปญมาแลกเหมือนกันห้าอันเนาะก็จะมีหมวกระเบิดไทเทเนียมหมวกอัศวินไทเทเนียม บัตเทิลปาร์ตี้นะครับผมหุ่นไล่กาเศรษฐี แล้วก็บัตเทิลปาร์ตี้นะครับผมหุ่นไล่กาฟองสบู่สวิตหลุมดำโลโอ้ยก็จะมีแต่ความสามารถที่อยู่ในจี้ใหม่ทั้งนั้นเลยนี่ความสามารถในการจัดเชิญปาร์ตี้ขังฟองสบู่สลับหลุมดำเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นหุ่นไล่กาไม่มีนะครับผมส่วนข้อสุดท้ายสุดท้ายนะครับผมก็คืออุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกในประเทศหาห้าอันเท่ากันหมดเลยนะครับผมวิธีการหาก็สะสมไม้ของดีเจนะครับผมทั้งหมดสองอันแล้วก็หูฟังอีกสองอันนะครับผมแว่นตาปาร์ตี้อีกสองอันเนาะ หาสอง สอง สองนะครับผมไม่ใช่สอง สามนะครับ ถือว่ายากไหม อืมถือว่าเป็นจี้ที่น่าเอามาแลกกับการหาสอง สอง สองหรือเปล่า อืม คิดไม่ออกเอาไว้แลกกับตัวอะไรอ่ะ คิดแป๊บ ตัวใหม่ๆอย่างตัวละครประจำเดือนจะใช้ของพวกนี้เหรอ อืมก็ไม่ฮิลด้าก็ไม่ได้ใช้นี่หว่า เหมือนมันจะเอามาให้ตัวละครเก่าๆปะ ตัวที่ต้องตกเมือง อืมตัวที่เป็นตัวละครสายล้มละลาย อย่างเช่นตัวนี้ <laughs> ตำนานเกรตา คิดไปหาคนอื่นไปอ๋อแต่เกรตาน้องมีความสามารถในการ เอ่อ teleport อยู่แล้วนี่ เฮ้ยไม่ใช่ teleport สิ ตกมุมอ่ะเออเลือกไปยังมุมอ่ะใช่ปะ สรุปก็คือช่างมันเถอะนะครับผมก็รอต่อไปก็แล้วกันเนาะยังไม่สงกรานต์เลยครับผมยังวันที่แปดอยู่เลยเออเดี๋ยวก็จะมีอีเวนต์ตัวละครสงกรานต์มานะครับผมก็รอดูกันว่าจะเป็นตัวไหนนะครับผมในรูปลักษณ์อะไรและความสามารถอะไรโหดหรือไม่จะโหดกว่าน้องเทหรือเปล่า ก็รอติดตามรับชมกันต่อต่อไปนะครับผมในตอนนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันและกันเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าลาเกษตรนะครับผมอย่าลืมนะครับผม อีเวนจี้สุดฮิตอัพอัพออนไหน ไปละจุ๊บจุ๊บ <laughs> อยากร้องเพลงเฉยๆจริงๆแล้วไม่ได้อยากเป็นยูทูบเบอร์นะอยากเป็นนักร้อง Hit me up all night.